สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเบิดสุมองสุบอนเด้อพี่น้องเออ มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องนี่ใส่เบิ่งมื้อนี้เห็ดกระโตพี่น้องเอ้ยนี่หมานแล้วพี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าเขาเจ้าก็มาเก็บก่อนแหละฝรั่งเขาเจ้ามาเก็บก่อนแล้วนี่นี่พี่น้องดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยตัวนั้นเขาเจ้าฝรั่งเขาเจ้ามาเก็บก่อนละพี่น้องเอ้ย
เจ้าเอา
นี่นี่เก็บรถแม่เอามาเอานี่ปาดเอารถแม่
เจ้าเอามันปาดเอาไป
อืมอืมให้แม่ปาดเอา เห็ดที่ว่าเคยมาเก็บตกปีกายนี่ก็จ้าเคยเอาคลิปลงแหละพี่น้องดอกใหญ่ก้านใหญ่อยู่เห็นบ่ แกงแซ่บๆมันคือเห็ดปวกพี่น้องเห็นบ่ ดอกบักใหญ่ก้านบักใหญ่เลย
เอาเบิดขา
อืม
เก่ง
แม่เพิ่นมักมักได้นี่เห็ดอันนี้นี่เห็ดเพิ่งหวานแท้เพิ่นบ่มักเพิ่นว่าเพิ่นมักเห็ดอันนี้ อืม ออกทางนี้หน่อยเนาะอืม นี่ตัวนี้ดอกอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่เสียงรถอาจจะนองได้เด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้ยินเสียงแม่ต้าเว้าก็บ่จักแหละ นี่
โอ้ยได้ดอกก็มีก็มี
อืม นี่อยู่นี่ก็มีพี่น้องนี่ตัวนี้คือสิแก่อะไร เห็นบ่ บ่แก่ดอกพอแกงได้อยู่แม่มาเอารถ
เบิ่งในห้อยเขาจะปะโอ้ย
อืม อืม เห็นบ่พี่น้องอืม เอ๊บขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยแกงกองไปกองมาก็ได้ อืม นี่ตาสิ หักเอาแต่ดอกมันก็ได้พี่น้อง ตัวแก่มันนี่เอาไปอันนั้นล้างน้ำดีๆแล้วก็ตำแจ่ว อืมเฮ็ดแจ่วพี่น้องแซ่บ ล้างแล้วก็คั่วหั่นน่ะ นี่ เสียงรถก็น้องน้องว่าอยู่ใกล้ทางพี่น้องเอ้ย
แก่เนี่ย
อืมแก่เก้าไปเฮ็ดแจ่วแม่
อืม
อืม ดอกแข็งอยู่ได้ล่ะ
อืมแข็งเนาะ
อืมอืม แม่เพิ่นเก็บเอาพี่น้องเอ้ยเอ๊บ เขาจะมาเก็บก้อนมันออกหลายแล้วหอยเก้ามัน เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยฮะ โอ้ย เก็บกันนำกระโตะนี่แหละพี่น้องเอ้ยฮะ พี่น้องมามามาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่อ้อพอดีแกงแซ่บพี่น้องจ๋านี่ อืม เห็นบ่พี่น้องออกหลายอยู่ ดีใจได้ได้ซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเห็นบ่ออกนี่ก็ยุ่มนึงนี่พี่น้องเอ้ยนี่ฮะ นี่อยู่ถกมามั่งเพิ่นกับนี่ นี่เก็บรถแม่นี่เห็นบ่นี่อืมเก็บรถ
เก็บรถบอก
เพิ่นน่ะพี่น้องไปตาสะออดดอกแข็งแข็งนี่นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ เอาให้แม่เพิ่นเก็บซะ เห็นบ่พี่น้อง เก็บเห็ดอาจจะได้ยินเสียงรถเด้อพี่น้องเสียงรถมันดังแหงอยู่แคมทางรถอันทางใหญ่ซ้ำทางด่วนน่ะนะพี่น้อง อืมเห็นบ่ สะออดเนาะพี่น้องเนาะอืม นี่น่าแม่ค่อยดีใจแล้วแม่ค่อยได้เฮ็ดนี่เห็นบ่เออเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
สวัสดี
ของมักเพิ่นได้นี่เฮ็ดเพิ่งหวานเพิ่นยังบ่มักเท่าเฮ็ดอันนี้ ได้เฮ็ดอันนี้นี่ถึกใจเลย อืมเห็นบ่พี่น้องเอ้ยสะออดเนาะเห็นบ่ดอกบักใหญ่บักใหญ่เห็นบ่ดอกแข็งๆได้นี่พี่น้องนี่ อืมถึกใจแม่เขาแล้วโอ้ยแม่เอ้ยพอดีเนาะคันเฮามาซาคนนี้พอดีแก่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แกงแซ่บแซ่บ คล้ายๆเห็ดปวกบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยแกงหอมหวนๆ แซ่บคัก แม่คอยเพิ่นเก็บถึกใจแล้วแม่คอยนี่ เสียงรถกระดังแห้งๆพี่น้องเอ้ย เก็บเอาแม่เอ้ยตัดขาพร้อมบ่ น่ะแม่ค่อย ใจ เขาจะเอิ้นซูเซตเปบิเย่บ่มันหยังแม่ต้าก็บ่จักภาษาลาวจักมันว่าจังไดภาษาฝรั่งเขาจะเอิ้นเปบิเย่เอ่อซูเซตเปบิเย่เว้าผิดพี่น้องขอโทษ แกงก็แซ่บเอาไปคั่วแล้วก็เฮ็ดป่นเฮ็ดแจ่วโอ้บ่ายเข้า พอดีไปตำใส่มะเขือค่ะ เนาะ ใส่พริกดิบค่ะอือ แซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ยฮะ นี่พี่น้องอันนี้ก็จุ่มหนึ่งจุ่มจุ่มหนึ่งอีกนี่พี่น้อง มันกำลังดอกอ่อนๆพี่น้องกำลังออกออกจุ่มหนึ่งอยู่บนนี้ก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็จุ่มหนึ่งพี่น้องมีแมงกินแล้วอืมบ่แมงกินแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้นี่เด็กพี่น้องเอ้ยกำลังออกนี่แม่ตากันเห็นบ่เบี้ยน้อยๆพี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้แซ่บแท้ๆได้นี่พี่น้องเอ้ยเอาไปเฮ็ดมกอันน้อยๆแบบสิ เฮ็ดมกเห็นบ่พี่น้องเอิบแม่ตาจะให้เบิ่งเด้อ หุ่น เห็นบ่พี่น้องจ๋า กำลังออกกำลังเฮ็ดมกพุ่นนะตัวนี้ดอกดำๆแบบสินี่แซ่บพี่น้องเห็นบ่นี่ อืมนั่นแหละ แซ่บๆพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ได้หลายได้พอแกงอยู่ดอกคิดว่า ตัวนี้เท่าละพี่น้องตัวนี้เท่าหลายละบานมาสุดก่อนบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอาไปเฮ็ดแจ่วก็ได้พี่น้องเอาไปล้างแล้วก็คั่วเฮ็ดแจ่วก็แซ่บดอกบานๆแบบสิก็ได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ดอกจุ่มก็มีอยู่นี่ อืม แซ่บๆแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่อันนี้ก็จุ่มหนึ่งอีกพี่น้องตัวนี้พอดีแกงแซ่บพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ผัก ผักอาลีพี่น้องจ๋า อันนี้แห้งดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่จุ่มใหญ่บานเพอเวอร์เลยพี่น้องจ๋า อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยเสียงรถกระดังแห้งๆเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังดอกพี่น้องมาเก็บเห็ดเบิ่งเห็ดไปนำกันพี่น้องจ๋า พาแม่มาเลาะเก็บเห็ดอยู่แคมหนองน้ำนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ฮะ อุ้ยยุงก็บินเวิ้นไปเวิ้นมาอยู่พี่น้องเห็นบ่ตัวบักใหญ่ฮะฮะ เห็นบ่อยู่หน้ากล้องแม่ตา เห็นบ่ พากันมาเลาะอันอยู่แคมหนองน้ำนี่แหละพี่น้องหาเก็บเห็ดเก็บหอย เสียงรถอยู่ข้างโอโตรุตพี่น้องเอ้ยข้างหนทางใหญ่รถดังแล่นดังวุ่นๆอยู่พี่น้องจ๋า อืม อืมให้แม่เพิ่นเก็บเอาพี่น้อง ของของแซ่บของมักเพิ่น ผู้เฒ่าบ่มีหยังก็ได้กินแจ่วเห็ดจ้ำข้าวกับข้าวแล้วก็แล้วเนาะพี่น้องแซ่บ คันว่าแกงกระซุบน้ำปั๊มต้นแหล้ว อืม ดอกงามอยู่ได้ทำไมเนาะแข็งจะทูกระทดอยู่
อยากได้ตอนเขามาเห็นมันดอกตูม
อืม
อันนี้มันบ่เห็นมันดอกดำ
อืม มันดอกดับแล้วออกน้ำยาแล้วเราบ่เห็นแม่ตาก็มาอยู่บ่เห็นจนมันบานแล้วพี่น้องเอ้ย อืม มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องอืม แซ่บคือยำไตไก่แหละพี่น้องยำปุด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 เฮาแกงหั่นนะจักมันเป็นอีหยังเนาะ อืม อืมตัวสะอ่อนดอกบางใหญ่บางใหญ่ อืม แกงใส่หมากผักใส่หน่อยแม่เนาะแซ่บ อืม เอาโลดไปล้างน้ำกระสะขาวซั่วโลดเลยค่ะ นั่นล่ะอืมไปอืม ไปมาย่างเลาะเก็บเห็ดไปนำกันพี่น้องพุ่นอยู่แคมทางใหญ่ทางด่วนพี่น้องเอ้ยฮะ พุ่นแม่เพิ่นย่างไปก่อนละ ได้เห็ดหลายดีใจแล้วแม่คอยมื้อนี้ บ่ถุงบักใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยหิ้วไป อ่า ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องมากินแกงเห็ด อืมสดน้ำปั๊มต้นแล้วพี่น้องเอ้ยฮะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้มันกำลังจีออกพี่น้องเอ้ยกำลังจุ่มออกเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเอาไปเฮ็ดมกเนาะพี่น้องแซ่บแบบนี้นี่ เห็นบ่สะอ่อนได้ไหมตา น้อยตัวใหญ่มันเขาเจ้ามาเก็บก่อนแหละพี่น้องอยู่นี่นี่ ได้ซำนี้แหละพี่น้อง ซำนี้ พอดีเฮ็ดมกแซ่บไปเฮ็ดมกใส่ผักนางตู้เนาะพี่น้องแซ่บคัก นั่นแหละพี่น้องมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้องก็ไปเก็บเห็ดก็ได้อยู่พออยู่พอกินอยู่ดอกพี่น้องเห็นบ่เห็นดอกสีที่บ่แม่นดอกขี้ร้ายดอกน้อย แซ่บคือกันล้างแล้วก็มันขาวออกนะพี่น้องเฮาล้างเฮาว่าเฮาบ่ล้างกันดอกสีดำๆได้แบบสีแหละพี่น้อง บัดล้างเลยก็ขาวซั่วได้หลายเติบได้นี่พี่น้องประมาณสองโลพุ่นละแม่เพิ่นสิส้ม สิแยกออกหั่นนะเอาดอกจุ่มมาไว้ดอกจุ่มเนาะพี่น้อง ดอกบาทก็ไว้พอดอกบาทหั่นนะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ก็ได้หลายเติบไปเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่มันสิส้มอยู่นี่เลยที่แม่คอย นี่เพิ่นสินั่งซ้อมนี่ มาพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ อืม ไปเก็บไปบ่อนที่สองมันมีคนหลายก็เลยบ่กล้าเก็บพี่น้องเอ้ยเก็บแต่มองนี้แล้วก็เลยยากเนาะแม่เนาะ ได้อยู่เด้แม่เขาก็ได้พูดเมื่อยบ่แม่ <laughs> เมื่อยแฮง
เมื่อย
ย่างไปเก็บตัวนี้จูบน้อยๆดอกน้อยๆเพิ่นเก่าแม่เพิ่นว่าคันเบากับหมู่สิไปเอาเบิดตัวเองบ่มีเวลาไปมันก็สิเน่าทิ่มเพิ่นว่า เก็บเอา นี่แหละพี่น้อง ได้หลายเติบมันบ่แย่ของนะแม่เนาะดอกงามอยู่เด้อ อืม
ดอกบานมากกว่าดอกบาน
อืม เฮ็ดแจ่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแกงก็แซ่บเฮ็ดหมกใส่ผักนางตู้ก็แซ่บแซ่บนะแม่เนาะ
อืม
ตำข้าวเบื่อใส่หน่อยนึงแล้วก็โอ้เฮ็ดหมกแขนไฟนี่แห้งคักพี่น้องแห้งแซ่บเฮ็ดอันนี้นี่ เห็นบ่แกงใส่ผักหมักใส่นะใส่ผักหมักใส่หรือว่าใส่หมากก็ได้เนาะใส่หน่วยมันหมากมะฮะหั่นนะพี่น้อง แซ่บแบบแกงเห็ดปวกนี่แหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ยไปเก็บเห็ดก็ได้ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยก็ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง มีอย่างเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องท้ายคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยแม่ต้าก็สิซ้อมเฮ็ดซอยแม่แล้วก็สิเมื่อ สบายดีแม่
สบายดี
อืมไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อโชคดีร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุกูสุคน